ไปแล้ว เดี๋ยวให้แม่เย็นวางก่อนลูก
เดี๋ยว
นิ่ง
นั่งลง นั่งลง
ให้แม่เย็นวางก่อนมีดนั่นติดมีดนั่น
นั่งลง
โอ้สั่งได้ครับสั่งได้ เอางี้เอางี้ เดี๋ยวไปวางกับย่านะฮะเออเรามีแล้วกินเอาไปลงไป เฮ้ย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 ดูดูดูให้ดู สวัสดีครับสวัสดี ตอนเย็นๆอีกวันหนึ่งโอ้ยคึกแล้วเฮ้ยเฮ้ยไปไหนนั่นบ่ไปบ่ไป พามาลูกกลับกลับกลับมากลับมา เฮ้ยเฮ้ยรถรถรถ ห้องห้องแมวแมวแมว โอ้ยขี้ ดูดู ดูแม่ดูดู ไปเลยอย่ามานี่เลย ไม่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  ยังกระหามได้พร้อมเลยละ มาเลยมาเลยไม่เข้าไป น้ำลูกน้ำน้ำมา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  ไปใส่นั่น ไปไหน โอ้เห็นหญ้าครับเห็นหญ้า เขามากินหญ้าชื่อๆเอากินก็กินอย่าเหยียบลูกอย่าเหยียบ แม่อุตส่าห์ ซี เอฟ ไว้ให้กินนะเฮ้ย เฮ้ยกินดีๆน่ะเพื่อน แซ่บปะ มึงหน้าผมอะแซ่บปะ ฟินตัวพอฟิน ฟินตัว <laughs> แซ่บ ครับดูฟิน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  คักขนาดนะเพื่อนนี่เนาะ คักขนาดนั้นนะ รูปรอให้ยังก็ได้เตอโอ้ยรูปรอตีรอต้นนะมึงวะ แก้มกันนารักขากันนากินโอ้ยแม่น ขาห่างตั้งนากินวะซ่าว้ายขาห่างนากินว้าย ไอดอลผมแน่นอนพี่คอนไอดอลผมแน่นอน โอ้พี่คองไอดอลแล้วโอ้โห ครับผมเราก็ฉลับหญ้าครับกินกล้วยกินอ้อยก็มากินหญ้าเนี่ยครับผม คุณตาก็จะให้มิ่งกินตอนเย็นๆกลางคืนนะครับ ขอบคุณแม่เอเชียครับขอบคุณก่อนขอบคุณกันเร็ว ขอบคุณแม่ซี่กันขอบคุณครับก่อน ดีๆลูกอย่าอย่าดึงเล่นลูกไม่เอาไม่เอาอย่าดึงเล่น มึงนะมึงเพิ่นนะมึงเพิ่นนะ เออ เออไปเออไปเอาไปมัดหนึ่งละไป ไป ไปเลย เออไป เฮ้ยทีเดียวสองพันแล้วนะเจ้านี่เนาะ กินเดียวยอดครับช้างน้อย แซ่บตัวครับพ่อ หวานหวานพ่อหยาดนิดนึงนะ อืมแช่ครับแช่พ่อเอออร่อยครับ ลากินแล้วมีประโยชน์เด้อเอาน้ำมาจากมัด คนละมัดเลย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มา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 
อะไรเหรอ อะไร
ระหว่างระหว่างพับกับหญ้ามิ่งจะเลือกอะไร
อะไรนะ
ลูกพับ
ลูกพับเหรออ๋อระหว่างลูกพับกับย่าไอ้มิ่งจะเลือกอะไร
ใช่
ไปลูกไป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 นู่นไปเร็ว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 ไปไปไป ดูดูดู
นั่งลง
โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเย็น เย็น โอ้ย ไปแล้ว เดี๋ยวให้แม่เย็นมาก่อนดู
เดี๋ยว
นิ่ง
นั่งลง นั่งลง
ให้แม่เย็นวางก่อนมีดนั่นติดมีดนั่น ดูอ่ะดูอ่ะ
นั่งลง
โดนโดนโดนสับโดนมือเด้อ ให้ผมกินกัน ให้ผมชิมกันเลย ดูดู จะไปไหน จะไปไหนไม่เย็น นั่นนั่น
ครับกัน
เออ
นั่งลง นั่งลง นั่งลง
โอ้สั่งได้ครับสั่งได้ โอ้ลูกไว้แต่ว่าไว้นะครับแม่ไว้นะครับผมมือดูมือเฮ้ยไว้นะครับ ผมหิวลูกพับครับ จากใช้ลูกพับอ่ะ
ลูกพับอันนี้ของแม่ครู้โบค่ะ
โอ ขอบคุณแม่ครูโบนะครับขอบคุณแม่ครูโบกันแล้วขอบคุณกันแล้ว
คุณครับก่อน
ผมค่ะเดี๋ยวไม่เอาแม่ไม่สวย เอาไหมไม่เย็น
ขอบคุณครับรอรอ
ไม่เอารอที่รอไม่รอไม่รอไม่รอ ไม่เอา
ดีดี
เออเอาอีก เปิดไปครับผม เปิดไปครับแม่ เหลือน้อยนึงนะ ไม่นะครับแล้วยามันติดพันแม่ติดติดพันครับไปดิ
ครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ครับดีดีครับรอรอ
โอเค ของแชบครับช่างยังลาเฮ็ดได้เหมือนเลยครับผม เฮ้ยเพิ่นขนาดนักเลยเพิ่นนี่ เพิ่นนะเพิ่นนะเพิ่นเพิ่นนะเพิ่นนะ
เบิดแล้ว
เนี่ยเสียพี่เหมือนนะ
เบิดละ ไป เบิดแล้ว
ปาดลูกพับเหมือนเร็วนี่ไหมป้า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 กลับกลับกลับ หมดแล้วหมดแล้วลูกป้าป้าป้าไป หมดแล้วออกมา ออกมา ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไม่ไม่เล่นไม่เล่น ไม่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 ป้าลูกไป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 
อยากโดนละสิเบิ้งเบิ้ง เอาเด้อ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 
เดี๋ยวลูกเอาดูฉีดน้ำครับ ดูครับดูเป็นไงในเล่นสไลเดอร์ก่อน อะไรมิ่งอะไร โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยโอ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 ้ย เฮ้ยเฮ้ยของชอบผมเลยครับผม เนี่ยถ้าเป็นสไลเดอร์ครับเดี๋ยวลองดู ชอบไหม จะชอบไหมจะชอบไหม น้ำไม่ตัวครับอาบให้ดำ ช่างมัน กลางคืนยุงจะไม่กัด อุ้ย อุ้ยดูอะไรตัวอะไรนี่ตัวอะไรนี่ลูกช้างเลยนะครับมันไม่ตัวหยังหนัก ลูกช้างลูกช้าง อุ้ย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  อุ้ยน่ะ อุ้ยน่ะเพิ่น อุ้ยน่ะ มีความสุขขนาดนักเลย อือฮืออือฮือ อือฮือเบิ่ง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  อือฮือ โอ้ย พ่อครับมันแห้งแล้ว หดน้ำให้ไหลนะ อ้วนครับบุญนะชอบนะชอบ ชอบเฮ้ยเพิ่น โอ้ยคักเฮ้ยเพิ่นคัก คักขนาดลูกพี่โอ้โหโอ้โห เอาเล่นให้สมใจไปเลยครับผมอนุญาตอนุญาต เล่นไปเลยอ่ะ เออ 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 น่ะเพื่อนน่ะ ดูท่านี้ เฮ้ย โอ้โอ้โอ้ อ่ะนั่งนี่นั่งลงนี่นั่งลงนี่ เอ้ยนั่งลงนั่งลง มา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  ไปไหนไปไหนไม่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 นี่มา ไม่เล่นไม่เล่นฮัก พัง ไม่เอา คึกจะโดนคึกจะเดานี่ <laughs> เขาบ้านยังวะไม่ใช่นั่น เล่นอีกแล้ว เล่นอีกแล้ว ถอยถอยถอย ไม่ไม่ไปไปไปเข้าบ้านไป เออไปไปไปพอแล้วไป ไป ไปไปพอแล้วไปไป พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วพอแล้วอย่าอย่าอย่าไม่เอาไม่เอาลูกไปไปไป ยังกลับมาได้ยังกลับมาได้มันนี่ ยาลาได้นี่กินมาได้บอกท่านี่นั่นเอ๊ะ ว่านี่นะ อืมยังกลับยังที่ผมหมดผมจะเกิดมาได้ อืมให้ไม่เอฟให้ผมเนี่ยผมเฮ็ดยังก็ได้จ้ะ เออทำอะไรก็รู้อยู่ ไม่เสียดายเหรอ ลาก็กินคือเก่าล่ะครับ ไม่แม่นลาบ่กิน ไปงั้นไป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 แล้วไปไป ไป นะเพื่อนนี่ อะไรไป พอแล้วไปลูกไป เฮ้ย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 ดูดูดูให้ดูเครียดเครียด เครียด โอเครียดดิ โกรธดิ ไป เฮ้ย เครียดแล้วเครียดแล้ว เครียดแล้วเครียดแล้ว อาจบ้าอาจบ้าทำไมเนี่ยอ้วนนี่นี่ อย่านะอย่านะ บ้าผมไม่ให้นั่นนะครับผมเอาน้ำบ่ลาจะเอามาให้กินครับ นะ อืม คุณนะเพื่อนมาเยี่ยมมา หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้มิ่งมงคลด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ